เรียบร้อยนะคะตำแอปเปิลไข่เค็ม น่ากินมาก วันนี้มาทานข้าวบ้านพี่กุ๊กนะคะ ยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะ
พี่กุ๊กนะคะ
แฟนคลับน้องนา
เป็นเป็นยูทูบเบอร์คนไทยที่อิตาลีนะคะ อยู่นานแล้วทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ดัง
ไม่ดังค่ะ
ดังค่ะเป็นแสนแสนเท่าไหร่อะตอนนี้คนติดตามเป็นแสนกว่าแล้วแสนสองแล้วค่ะ
ไม่ นี่นี่ นาพี่เขินจนมือสั่นแล้วเนี่ย
โอ้ยสั่นมาก
เขิน
วันนี้พี่กุ๊กจะทำส้มตำแอปเปิลนะคะ
จ้าตกลงว่าตำไทยเนาะ
ตำไทยค่ะตำไทย
ตำไทยให้น้องนากินนะคะ
ชอบกินส้มตำ
เออพี่ลืมถามไปเลยว่านากินเปลือก
แอปเปิล กินกิน
ไม่ทันแล้วล่ะเพราะพี่หั่น
ไม่ทันแล้ว กินนะทำเองนะก็ทำทั้งเปลือกค่ะไม่ไม่ปอก มีประโยชน์
เพราะเพราะว่าบางบางทีพี่ปอกเปลือกนะเพราะว่าเปลือกมันแอบหนาอยู่เนาะ
ใช่ แต่ซีแอปเปิลเขียวเปลือกมันจะหนา
ใช่ใช่ เลยหั่นพี่เขินหั่นไม่เป็นด้วยอะ
ที่จริงอ่ะเรากินไปแล้วเนาะสองสองคอร์ส กินไปแล้วสองอย่างนะคะ อืมเสียงฉับฉับฉับ เชฟ เชฟมือทอง ทำอาหารอร่อยมากนะคะพี่กุ๊ก
อืม
ช่องของแก Too Cool Cook
Too cool cook Too cool cook
Cook in Italy <laughs> เปรี้ยวปาก
เอาป่ะอ่ะ จับนะ ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ
มันเปรี้ยวอมหวานนิด
อืม ถ้าตอนที่มันสดไม่สดเลยตอนที่แบบ วันนี้พี่ซื้อมาเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะ ถ้าตอนซื้อมาแรกๆดิ
ๆมันจะกรอบเนาะ
เปรี้ยวปิด
อืม
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว
แต่แอปเปิลเขียวมันอยู่ได้นานนะ
ใช่ใช่
Sì, però insomma lì, lì, lì
โอ้ยหนัดซ้ายต่อยหนัก
ดูคนถนัดซ้าย มันดูเกะกะยังไงไม่รู้อะเวลาเขาหั่นนะเนาะ อันนี้พี่กุ๊กทำไม่นานหรือยังคะ
ทำอะไร
ไข่เค็มเนี่ย
ทำอะไรนะ
ไข่เค็ม
นี่อ่ะ
ไข่เค็มไง
ใช่
ทำไม่นานยัง
อ๋อพี่ไม่ได้ยินขอโทษทีเอ่อเดือนกว่าแล้วนี่ไข่ไก่นะคะไข่ไก่
อ่ะ เดือนเป็นแล้วใช่ไหม ไข่ไก่
เดือนกับสักประมาณ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้ง
อืม
โอ้ยลูกนี้เค็มปื๋อแน่เลยอ่ะมันร้าวดูดิ
เออมันแล้ว พอแล้วสองสองใบพอ
อุ้ยต้มไปเถอะ อุ้ยตอนพี่ทำมานาใช่ไหมพี่กินบางทีวันละสองลูกอะสามลูก
ไข่เค็มเนี่ยนะ
ใช่
กินกับอะไร
กินเล่นๆนะ แต่
แล้วไข่ขาวมันไม่เค็มเหรอ
ไม่พี่ทำไม่เค็มไง
อืม
ทำแบบไม่เค็มจัดแล้วก็ถ้าเราเอาไว้นานสักหน่อยอะนะ นอกจากว่าไข่ขาวมันจะไม่ได้เค็มเพิ่มขึ้นแล้วไข่แดงมันยังมัน
เออไข่แดงอร่อยอ่า
ใช่มันจะมันเพิ่มขึ้นถ้าเราทำเค็มจัดๆอะไข่ขาวมันจะเค็มจัดใช่ป่ะแล้วไข่แดงมันถึงจะมันมาก
อืม
ก็คือแบบประมาณเดือนนึงไม่ถึงเดือนเราก็กินได้แล้วแต่อันเนี้ยพี่ทำไว้เดือนกว่า ซึ่ง ไข่ขาวมันก็จะไม่เค็มจัดแล้วไข่แดงมันก็จะมันๆแต่บางทีมันก็ไม่ทุกลูกนะบางทีอะเกลือมันหนักใช่ไหม
อืม อืม เอาออกหมดเลยเหรอ
เออต้มไปเถอะทีเดียวพี่แช่ตู้เย็น
เอาไม่เอาไปทำอย่างอื่นมั่ง
โอ้ยเดี๋ยวทำอีก เอาหลงไว้ก่อน
โอ้โหสวยมากเนาะเหมือนไข่เป็ดเนาะ
ใช่
แต่จริงเป็นไข่ไก่
ไข่ไก่สีขาวเนี่ยดี
มันดูเกะกะเก้งก้างเรายังไงไม่รู้
รู้เปล่า วันนี้ใช้
มะเขือเทศสีเหลืองอร่อยนะ
ใช่หวาน
มันไม่เปรี้ยว
ปกติบ้านพี่จะเอ่อชอบกินไม่ใช่บ้านดิพี่พี่กับน้ำหวานจะชอบกินมะเขือเทศ ลูกเล็กที่มันหวานหวานเนาะ
อืม
มะเขือเทศราชินีอ่ะ
มะนาวโรย อันนี้เราชอบกินเหมือนกันมันหอม
หอมเนาะ
ใส่น้ำร้อน กับน้ำผึ้ง
เอออันนั้นพี่ไม่สู้มันเปรี้ยว
อร่อย ไม่เปรี้ยว ก็ใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งด้วย
โอ้
น้ำร้อนน้ำผึ้ง
เพื่อสุขภาพเลยนะ
ใช่เพื่อสุขภาพ อืม
พริกแช่แข็งนะคะใส่ไป มือซ้ายมันบังกล้องใช่ไหมมือขวาตำ
อืม
ยื่นหน้ามาใกล้ได้กว่านี้นะไม่กระเด็นใส่ตานะพริกแช่แข็ง
ไม่เป็นไรเราค่อยไปนี่เอา
เหรอ
ถั่วนะคะ อันดับต่อไปถั่ว
ทานค่ะ
น้ำตาลน้ำอันนี้เขาเรียกน้ำตาลอะไรคะ
ทานพีบค่ะทาน
น้ำตาลปี๊บ
ทานพีบ ลงมาค่ะ
สะใจมากเลยอ่ะใหญ่มาก
Col carciofo, col caciucco.
เออส้มตำ <laughs> ไม่ใช่กระชูโก อ่า
น้ำปลา
น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปคลุกเนาะ
มาให้เพื่อนเขาซื้อมาให้
ไม่ซื้อเนี่ย
ที่นี่แพงที่ไทยถูก
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม น่าเจี๊ยะ
เฮ้ย
เป็นไงคะ
งาชอบเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวๆหวานๆ
อืมแอปเปิ้ลเหนียว
อันนี้เป็นไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มที่พี่กุ๊กทำเองโอ้
อุ้ยพี่กุ๊กขอโทษ
ไข่เค็มที่พี่กุ๊กทำเองนะคะต้ม ไข่เค็มต้ม
โอ้
อืม สวยงามเหมือนไข่เค็มจริงๆด้วย
เอ้ามันคือไข่เค็มมันออกมาแล้ว เราไม่ชอบสูตรไข่กรอบนะคะเราก็ต้องระวังเปลือกนี่
อืม
เฮ้ยมันหล่นไปในส้มตำแล้วเราไม่ต้องการ
เราไม่ต้องการแคลเซียมเราไม่ต้องการแคลเซียม
ดูดิมันหล่นลงไปในส้มตำแต่เมื่อไหร่